Speak Out ช่วงที่หนึ่ง
Sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente.
ในที่สุดแล้วก็มาถึงอิตาลี Finally we arrive in Italy. ทำงานจะเก็บเงินแบบโอ้โหเหงือกล้นแล้วเนี่ยกว่าจะได้มา
โอ้ยงั้นทริปนี้นะ เราต้องตั้งชื่อด้วย ตั้งชื่อว่าทริปหรรษาตามหาการากินี
โอ้ย
ตามหากะละเม
ตามหากะละมัง
โอ้ย
ตามหากาลิเลโอ
โอ้ย
ถูกแล้ว มาทั้งทีนี่นะเราควรที่จะถ่ายรูป Leaning Tower of Pisa
ว้าว
อะไรอ่ะ
ดีดี
อ้าวก็ leaning แปลว่าเอนหรือพิงไง แล้วนี่ก็คือ tower ก็คือหอไงก็หอเอนไง
หอเอนเมืองปิซ่า
Yes ถูกต้อง
แคท
จ้า
แต่พี่อยากถ่ายกับพวกตัวฮอบบิทอะเนี่ยมีฮอบบิทด้วยดูดิ
เขาเป็นชาวพื้นเมืองที่นี่
อ๋อที่อิตาลีเหรอ
ใช่
นะเราไปถ่ายรูปดีกว่านะ
มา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 เราถ่ายให้เราถ่ายให้
อะไรนะ leaning อะไรนะ
Leaning Tower of Pisa
อ๋อนี่
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมยังอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วยังอะคะ
อ้าวทำไมอะ
นี่ฉันจะได้ออกไปนอกจากตามหากาลิเลโอถ่ายรูปอะไรเพ้อเจ้ออะไรแถวนี้แล้วเนี่ยนะ ฉันก็ต้องการที่จะไปตามหากุชชี่ปราด้าและหลุยส์วิตตองหน่อย
โอ้โห
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ทั้งนั้นเพราะว่า I have a lot of cash
นี่เธอเอา cat เอาแมวมาด้วยเหรอ
มาด้วยนี่ไง มาแล้ว
แคทจ้ะเธอเป็นลูกครึ่งทำไมภาษาอังกฤษเธอไม่ได้ล่ะ นี่ ฉันหมายความว่า cash ที่แปลว่าเงินสดนะ I have a lot of cash แปลว่าฉันมีเงินสดเยอะ
อุ้ยสำเนียงเธอเนี่ยสุดยอดจริง ๆ เลยนะ เงินสดนี่เขาเรียกว่า cash cash
I have a lot of cash พูดเลยว่าเยอะแสดงออกให้เห็นเลยตรงนี้ นี่ นี่นี่เงินสดสดๆนี่เธอดู
กองกลาง
แบงค์พันทั้งนั้น
นี่ เอาเงินไทยมาทำไมไปอิตาลีเอาเงินไทยมาทำไม แทนที่จะไปแลกเงินยูโรแกจะบ้าหรือเปล่า
เฮ้ย เอามาประกอบกระเป๋า เงินยูโรก็เงินกองกลางพวกเราไง
นี่คือเงินกองกลางเหรอใช่ไหม
เออ นี่ก็กองกลางด้วย
ไหนเงินยูโร
ยูโรห่อไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว
เก็บซะอย่าอย่าอย่าเอาเงินออกมาในสาธารณะอย่างนี้ Put your money away don't count it in public เก็บเก็บเก็บ
เก็บดีๆเก็บดี
เฮ้ยฉันฉันว่าพวกเธอคิดมากนะ เธอเที่ยวแบบนี้เธอไม่สนุกนะแคทฉันจะบอกไว้ก่อน
ๆเฮ้ยก็ต้องระวัง ก่อน
You think too much
อะไรอะอะไรอะ
เท่มากๆเลยไอ้ไอตัวนั้นน่ะในทีวีอะไอนี่ไง นักรบเอ่อ alligator ไง
แกเดียจ้า
alligator มันจระเข้ที่อเมริกาแล้ว
เออ
ไม่นะ Gladiator นี่มัน
อะไรแค
มันจะต้องอยู่กับคอลอสเซียมอ่ะ
โคลิเซียมก็อยู่ยมราชไง พอลงสะพานปุ๊บเลี้ยวขวาก็โคลิเซียมฉายหนังควบไงตรงนั้นนะ
ไม่ใช่อู้ ไม่ใช่คอลอสเซียมนี่มันเป็น arena มันเป็นสนามสู้รบไง มันต้องอยู่กรุงโรม
อ๋อกรุงโรม
ใช
อ๋อเหรอ
่ It smells fishy.
ได้กลิ่นคาวปลาด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ smell fishy นี่หมายถึงว่ามันทำไมทำไมมันผิดปกติ มันไม่ควรที่จะไปยุ่งกับมันเลยนะ แคทว่าเราไปที่อื่นดีกว่า
Take a picture, photo.
เดี๋ยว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 ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
หนึ่งสอง
ถ่ายเร็วมาเลยครับมาเร็วเอ๊พอแล้ว
Prego, prego, โอเค prego, prego.
อะไร prego
อะไร
ขอบคุณขอบคุณ prego.
โอ้ Prego.
โอเค เปรมกูเปรมกู
เปรมกู
Prego.
อ๋อ
Prego
ขอบคุณ thank you, thank you.
Bye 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 เอาแล้วไงแล้วไปไหนต่อดีล่ะ
ไปไหนดีอะ
รูปก็ได้เยอะเลยนะแคท
อืมจริงๆแล้วเนี่ยนะ ตาม plan นะ
เออฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย วันเดียวสองเมืองเลย
รถนะ
เที่ยวแบบสนุกเลยดีกว่า
อุ้ยแต่แล้วเหมือนทัวร์แบบรวดเร็วเนาะ
เออ
พิซซ่าไปเวนิสเลย
Oh, signore e signora, buongiorno, buongiorno. Welcome to Venezia.
เขากำลังจะบอกว่าอะไรนะ
อ๋อเขาบอกไอเออก็ยินดีต้อนรับไงอาเซียเออ
เชื่อเชื่อเขา
เธอถ้าไม่เสียมาเที่ยวไม่ได้หรอกค่ะ
Ladies and gentlemen,
Uh.
would you like to go on the gondola? Gondola.
โดคอนโดอ๋อเขาถามว่าเราอยากจะขึ้นไปคอนโดเขาไหมล่ะไปคอนโดไหมล่ะ
ใช่แล้วค่ะไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่เหรอ
แปลซะมั่วเลยนะ ไม่ใช่ เขาบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่เวนิส เชิญขึ้นเรือล่องเรือเที่ยว
อ๋อโอ้ดีดีนะ
เรือกอนโดล่าไง
กอนโดล่านี่คือเรือไม่ใช่คือคอนโด
Oh, oh, I have to tell you, the lady is exactly right. You got the correct translation. แปลได้เป๊ะเวอร์
เฮ้ย
โอ้โอ้
เป๊ะเวอร์เออใช่ภาษาไทยนี่
พูดไทยได้อะ
แปลได้เป๊ะเวอร์เออ
ชัด
อ๋อไม่ไม่ที่ที่นี่นักท่องเที่ยวไทยเยอะอ่า There are a lot of Thai tourists. Would you like to go sightseeing on the gondola?
ล่องเรือชมวิว
โอเค โอเค
ไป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 
Very cheap, very cheap. I give you special price. Come on.
นี่รองเท้านี่ดีซื้อตั้งแต่ตอนมหาอุทกภัยได้มาลุยน้ำ
นี่ไม่ได้ดูนะครับ นี่ยังเป็นบกอยู่
อ๋อเหรอ
Very good, very good.
มามานั่งเลยมานั่งเลย
Okay, and to make your trip more romantic,
ว้าว
ให้ทริปของคุณนั้นโรแมนติกขึ้น I will make you have a nice atmosphere on our boat.
ว้าว
ทำให้บรรยากาศดี
บรรยากาศดีๆนะ So I will sing you an Italian song. เดี๋ยวจะร้องเพลงอิตาลีแบบดั้งเดิมให้ฟัง
เพลงอิตาลีดั้งเดิม
สุดยอดอ่ะ
ของอึดกินอีโน หิวน้ำดื่มน้ำแตงโม
สำเนียงมันคุ้นๆนะ
หิวข้าวสั่งแกงเทโพ มาสี่คนให้สั่งข้าวอีกหนึ่งโถ
มานี่มันผมกินปลาชะโด ฮะ
นี่คุณไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เพลงอิตาลี
แล้วที่ร้องมาเพลงอิตาลีเหรอกินอีโนมีแตงโมท้องอืดท้องโอเนี่ยฮะมันตรงไหนอิตาลีตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าโวยวาย Stop complaining. There's a bridge over there. Watch out. Watch out.
วัดเช้าไม่ไปมาเที่ยววัดเช้าไม่ไปจะไปกรุงวาติกันไม่ไปเที่ยววัดโอ้ย
ไม่ได้บอก watch out ภาษาไทยบอก watch out ภาษาอังกฤษ หรือว่า look out, there's a bridge over there.
อะไร
Look out, look out.
สงสารจังเลยอ่ะ
โอ้ดูหน้างอเลยดูดิ
อ้าว hello, buongiorno, ciao, ciao.
เฮ้ย
อะไร
คุณคุณอ่ะ
He looks like gondola man เมื่อตะกี้ไง
ใช่แล้วครับ I'm I am the gondola man, the gondola man.
เอาคนเดียวกันเหรอ
ใช่
The same คน same
The same person, the same person ใช่
คนเดียวกันน่ะ
ผสมเลยเนาะ
ภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้นะ
Yeah. So first of all, here's the menu, okay? And um, uh, what would you like to drink?
I think I'll have some water. ขอน้ำเปล่าก็แล้วกันค่ะ
หิวแล้วไม่เอาไม่เอาน้ำแล้ว เอาสั่งอาหารดีกว่า What kind of pasta do you have?
Ah, not a problem. We have many kinds of pasta. ร้านเรามีพาสต้าหลายชนิดเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่าเรามีพาสต้าอะไรบ้างฟังดีๆนะครับเนี่ยเยอะแยะนะครับ ทางร้านเรามีนะครับ สปาเกตตี มักกะโรนี ลิงกุยนี เฟตตูชีนี เปนี ริกาโตนี ราวิโอลี ตอร์เตลลีนี คาปเปลลีนี เวอร์มิเชลลี คาริโซนี สปาเกตตีนี ฟินซีนี ปาปาเดลี ตักเลเตลี เปปเปอโรนี and บูกาตีนี
ไอหัวลั่นนี่
มันไม่ใช่พาสต้าครับหัวล้านนี่
ก็พูดอะไรมันจะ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 ใครจะไปฟังรู้เรื่องจะบ้าเหรอ เอางี้ละกันฉันเอาสปาเกตตี้คาร์โบไฮเดรต
คาโบนาร่า
แหมนิดนึงก็เอา
โอ้คาร์โบไฮเดรต
แล้วมันแป้งเหมือนกันไหมล่ะ
อ่ะจัดไปนะครับสปาเกตตี้คาโบนาร่านะฮะ
นี่
And anything else? What else would you like?
Pizza, pizza. What would you recommend?
Pizza. If you have no idea what pizza to order, I will bring our specialties.
ได้ได้
ทางร้านเราจะนำนะฮะพิซซ่านะฮะเขาเรียกว่าขึ้นชื่อนะฮะของร้านเรา This pizza is called the the double combo pizza. The- On this side is Parma.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Parma.
ป้าม้าป้าม้าเดี๋ยวตบปาก
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไรไก่อะไร
No, no, no.
ไม่ได้หมายถึงปลาม่าเขา
I said Parma, Parma.
อ๋อเขาบอกแกหน้าเหมือนปลาม้า
ไม่ใช่ผมไม่ได้ด่าว่าคุณเป็นปลาม้าหรือว่าปากม้าหรืออะไรทั้งสิ้นครับ
ปากม้าไม่มีใครพูดนะ
ครับผมอ๋อนะฮะ
ไม่มีนะครับ
เปล่าจ้ะ
แฮมแฮมอันนี้นะครับ
แต่คิดเฉยๆใช่ไหม
นี่ครับแฮมนี้เลยนะ
นี่แฮมอะไร
แฮมนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Parma ham คือบ้านเราเนี่ยนะครับ บ้านเราเนี่ยจะคุ้นเคยกับแฮมที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะแต่ถ้าในอิตาลีก็เรียกว่า Parma ham หรือว่าสำเนียงอิตาลีก็ Parma ครับ
อ๋อ นี่ Parma ham และนี่แหละครับ
อ๋อนี่แหละครับเพปเปอโรนี่
อ๋อ pepper พริกไทยโรยตรงนี้
เออจะได้เข้มข้นเนาะ
จะบ้าแล้วครับ ไม่ใช่ pepper เอาไปไก่มาโรยตรงนี้เพปเปอโรนี่มันก็คือเนี่ยไอ้แฮมเปรี้ยวๆนั่นเองครับ มันก็เป็นแฮมเปรี้ยวๆหรือเป็นซาลามินะฮะ Very good. Anyway, have a nice meal.
อ๋อ
Uh, enjoy
ทานให้อร่อย
ตายแล้วกินไม่หมดเธอเธอเธอเสียดายเธอกินต่ออีกสักนิดสิ
ไม่ไหวแล้วครับ
อิ่มแล้วใช่ไหมพอก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าฉันน่ะจะได้ไปช้อปปิ้งสักทีด้วย
ปะปะปะ
เออเออไปเดินย่อยซะหน่อยเนาะ
คุณคุณ
Can we have the bill,
โอ้โห
บินแล้ว
ลิ้นกระดกมากเลยจ้ะเธอ
อะไร
เฮ้ยทั้งเงินไทย ทั้งเงินยูโรที่ฉัน ห่อห่อไว้อ่ะ
Acting
อันแน่
เล่นเหมือนเราเดี๋ยวเอามาเร็วๆเสียเวลานี่
Where is my wallet?
อะไรเรา
กระเป๋าตังค์อ่ะ
แหม หาไม่ดีหรือเปล่าอย่า acting อ๋อโอเค sorry sorry
Hurry up, hurry up.
เอาเนี่ยเอากระเป๋าตังค์นี่ เฮ้ย Where's my purse? กระเป๋าตังค์หายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่รู้ไหมว่าพูดสลับกันน่ะ
สลับยังไง
ก็ wallet นี่คือกระเป๋าตังค์ผู้ชาย purse นี่คือกระเป๋าตังค์ผู้หญิง
เอาเหรอ
นี่เธอจะต้องพูด purse นี่พี่ไก่จะต้องพูด wallet
Where is
ใช่
เอาเหรอใช่
my purse?
แต่เดี๋ยวก่อนนะ กระเป๋าตังค์หาย
เออ
กระเป๋าตังค์หาย
ใช่
จริงนะเนี่ย
มันหายหมด
เออไม่มีเงินแล้วเนี่ย
แสดงว่า แสดงว่าเราโดนโจรล้วงแน่เลยอ่ะ
ฮะ ล้วงอะไร
ล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋า
ตกใจหมดเลย
เฮ้ย We've been pickpocketed.
ฮะโจรล้วงกระเป๋า
แย่แล้วละสิ โดนโจรล้วงกระเป๋าไปหมดตัวแบบนี้จะทำยังไงกันดี ช่วงหน้ามาชมกันต่อนะครับ